เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 ครับผมคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ต้องลงอย่างด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Rockstar Game นะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับผมนี่คือ GTA The Trilogy The Definitive Edition นะครับก็คือ GTA 3 ภาค Remaster นั่นเองตอนนี้เขาได้ออกแพลตฟอร์มแล้วก็ออกราคา Pre-order มาเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงใจหายไหมเวลาเพื่อนๆเห็นราคาเกมคือตอนนี้เนี่ยนะครับ Rockstar ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่า GTA The Trilogy The Definitive Edition เนี่ยนะครับผมจะมีวางจำหน่าย 3 แพลตฟอร์มณตอนนี้นะครับผมก็จะมี PC PS5 แล้วก็ PS4 นะครับผม 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับผมจะได้เล่น GTA V The Trilogy Definitive Edition เนี่ยก่อนใครเลยนะครับผมตรงนี้นะส่วนพวก mobile หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยยังไม่มีประกาศมาในตอนนี้นะครับผมแต่หน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Rockstar นะครับก็ได้บอกแพลตฟอร์มมาและก็บอกราคา Pre-order มาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,890 บาทถ้วนครับเพื่อนๆโอ้โหใจหายไหมหลายๆคนที่หวังราคาไม่เกินพันนะครับแม่หวังไปไกลไกลไปหน่อยนะครับราคาพุ่งเกินเลยนะตอนนี้นะก็ราคาเนี่ยจะประมาณ 1,900 แหละเพื่อนๆ 1,900 ทอน10 บาทนะครับผมก็เกือบๆ 2,000 เลยนะราคาก็ถือว่าแพงกว่า GTA V ตอนเปิดตัวอีกประมาณ 300-400 บาทนะครับผมเพราะว่า GTA V ตอนเปิดตัวมาเนี่ยมันเปิดมาประมาณ 1,500 เพื่อนๆและนี่เปิดมาเป็น 1,900 ก็ประมาณแพงกว่ากันตีสัก 400 บาทนะครับเพื่อนๆทุกคนราคา Pre-order เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็วันที่ให้เล่นอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยจะอยู่ในอีก 20 วันนะครับ20 วันถัดจากวันนี้ก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายนนั่นเองเพื่อนๆจะได้เล่น GTA V Trilogy Definitive Edition เนี่ยแน่นอนในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับเพื่อนๆก่อนจบปีจริงๆนะครับอย่างที่เขาว่ากันนี่ก็คือจะเป็นข่าวอัปเดตเนาะอาจจะไม่ใช่ข่าวยาวเท่าไหร่นะครับมาเล่ากันสั้นๆเนาะก็คือมีวางจำหน่ายแล้วนะครับตอนนี้นะก็จะมีแพลตฟอร์ม PC PS5 PS4 นะครับแล้วก็ราคา Pre-order จะอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับผมแล้วก็จะเริ่มเล่นเนี่ยนะครับอีก 20 วัน 2 ชั่วโมง 52 นาทีก็จะสามารถเริ่มเล่นได้เลยก็จะอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 หรือ 2021 นั่นเองก่อนจบปีได้เล่นแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบข่าวเพียงเท่านี้ครับผมมาไวไปไวครับแล้วเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ